หนูกับแฟนนะคะคบกันปีนี้เข้าปีที่สี่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เพิ่งจะห่างกันปีแรกค่ะค่ะแต่ว่าในระหว่างที่อยู่ด้วยกันสามปีใช่ไหมคะปีแรกก็ปีแรกก็จับได้แหละค่ะว่าเขาเขานอกใจแต่ว่ามันเป็นการนอกใจที่แบบมันไม่ถึงขั้นนอกกายค่ะอาจจะเป็นการเจอกันกับเพื่อนเก่าครั้งหนึ่งเขาขับรถไปหากันแล้วเราเราจับได้ก่อนเหมือนตัวตัวเองติดแอบแอบติด จี พี เอส โทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเขารู้ตัวก่อนพอมาเคสที่สองก็เหมือนเขาจะพยายามแบบกับกับเพื่อนกับเพื่อนหนูเองอะค่ะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนหนูไม่ได้เล่นด้วยนะคะ
คือตอนอยู่ใกล้กันก็มีเรื่องนอกใจ
ค่ะ เจ้าชู้สม่ำเสมอ
อา พอตอนตัวไกลก็นอกใจอีกหรือเปล่า?
ค่ะ อ่าใช่ค่ะพอพอตัวไกลปุ๊บเขานอกกายค่ะ
เออ
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ
สายนี้คุณมะเหมี่ยว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ มะเหมี่ยว
ค่ะมีอะไรคุยกันคะ
ค่ะ
ค่ะพอดีมันเป็นรักทางไกลอะค่ะพี่
เอ๊ะ วันนี้รักทางไกลเยอะ
สามสายไปแล้วนะ
ค่ะ
รักทางไกล โอเค
ไกลขนาดไหน
มัน มันก็อยู่ในประเทศเดียวกันนะคะอยู่กรุงเทพภูเก็ต
โอเค
อ๋อค่ะ
อ๋อกรุงเทพภูเก็ต ได้ค่ะมา
ค่ะ
เจออะไรมาคะ
พอดี ค่ะพอดีหนูหนูกับแฟนนะคะคบกันปีนี้เข้าปีที่สี่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เพิ่งจะห่างกันปีแรกค่ะในสามปีแรกอะค่ะก็คือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละค่ะแต่พอพอมาปีนี้ก็ก็ได้แยกกันทำงานเพราะว่าแบบไหนจะเศรษฐกิจด้วยหรือว่าจะเป็นการจบสายที่เขาเรียนมาด้วยค่ะเขาจบสายโรงแรมมาค่ะแต่ว่าในระหว่างที่อยู่ด้วยกันสามปีใช่ไหมคะปีแรกก็ปีแรกก็จับได้แหละค่ะว่าเขาเขานอกใจแต่ว่ามันเป็นการนอกใจที่แบบมันไม่ถึงขั้นนอกกายค่ะอาจจะเป็นการเจอกันกับเพื่อนเก่าครั้งหนึ่งเขาขับรถไปหากันแล้วเราเราจับได้ก่อนเหมือนตัวตัวเองติดแอบแอบติด
อ๋อ อืม อืม ๆ
จี พี เอส โทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเขารู้ตัวก่อนพอมาเคสที่สองก็เหมือนเขาจะพยายามแบบกับกับเพื่อนกับเพื่อนหนูเองอะค่ะแต่ว่าเพื่อนเพื่อนหนูไม่ได้เล่นด้วยนะคะ
มะเหมี่ยว พี่อ้อยถามหน่อยสิ ทำไมหนูรู้สึกว่าการนอกใจกับนอกกาย คือเมื่อกี้ฟังดูเล่าเหมือนกับว่า เออ นอกใจได้ไม่เป็นไร พี่ก็ยังไม่ได้นอกกายเสียหน่อย แปลว่าหนูให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะ
อือฮึ
คือถ้านอกกายหนูจะถือมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
แต่ถ้าเกิดในการที่หนูบอกว่านอกนอกใจใช่ไหมคะนอกใจก็คือมันมันมันอาจจะไม่ได้แบบเลยเลยเถิดไปไกลอะค่ะมันอาจจะเป็นวันเดียวแล้วหนูจับได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ หนูเลยคิดว่านอกใจไม่เป็นไร
แต่พอนอก
แต่นอกกายเนี่ยถือ
แต่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าการนอกใจมันมันเกินเลยไปแบบอาทิตย์สองอาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนแล้วหนูมาจับได้ทีหลังมันก็มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งอะค่ะพี่
แต่ตอนนั้นหนูจับได้ปั๊บเขาหยุดเลยในวันเดียว อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ใช่ค่ะเพราะอย่างหนูทำงานอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาหนูทำงานกะดึกแล้วเขาก็แอบไปหากันอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงประมาณตีสองตีสามหนูหนูดู จี พี เอส ใช่ไหมคะก็คือหนูก็ตามเขากลับมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วหนูก็เลยมั่นใจว่าเขาคงไม่ไปอีก
ใช่ค่ะหนูก็เลยมั่นใจว่าเขาไม่ไปอีก
อืม ค่ะ แต่ที่สุดแล้วก็เกิดเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้มา สาม ครั้งแล้ว
ใช่ค่ะครั้งสามครั้งแล้วค่ะ
อื
อืม
ครั้งอยู่ไกลเกิดอะไรขึ้นคะ หลังจาก
ครั้งอยู่ไกลก็คือ
ไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้ว อืม
เขาไป เขาเพิ่งไปทำงานประมาณกลาง กลางปีอะค่ะ กลางปีที่ผ่านมากลางปี หกเจ็ด แล้วหนูจะไปหาเขาครั้งแรกก็คือปีใหม่ใช่ไหมคะ จะได้ไปหากันปีใหม่
อืม
ไปเสร็จก็เหมือนมีน้องผู้หญิงอะค่ะ ทักมาใน ใน Instagram
ค่ะ
ทักมาแบบมาคุยกันก่อนสิอะไรเงี้ย หนูก็เลยถามว่า อ้าว เด็กคนนี้เป็นใคร เขาก็บอกว่า เขาก็แบบอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งอะค่ะแต่ว่าคือเขาเห็นแล้วแหละว่าเราเห็น
อืม
เขาก็เลยพิมพ์กลับไปบอกเด็กคนนั้นว่า เออ มีเมีย เออ มีเมีย เขาเพิ่งจะบอกเด็กคนนั้นว่าเขามีเมีย น้องคนนั้นเขาพยายามโทรหาแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า แต่ว่าแฟน แฟนหนูไม่รับ แล้วเหมือนเด็กผู้หญิงเขาก็เลยเหมือนพิมพ์มาว่า
อืม
เออ พี่มีอะไรก็คุยกันสิอะไรเงี้ย
อ
แล้วผู้ชายก็เลยตัดสินใจตอบไปว่า
ืม
เออ มีเมียดิ แต่ว่าคือตอนนั้นหนูอยู่ข้างๆอะค่ะ
อ๋อ ก็เลยพูดต่อหน้า หนู หน่อย เออเขาก็เป็นคนนะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
แว่บไปแว่บมาจริง ๆ อะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เลยโทรสวนแบบถาม ถามอะไรผู้ชายเขาก็ไม่ยอมรับใช่ไหมคะ หนูก็เลยเอาโทรศัพท์มา แล้วหนูก็เลยเป็นคน หนูเป็นคนโทรไปคุยกับผู้หญิงเอง
ค่ะ
ไปคุยว่าไงคะ?
ก็ถามว่าแบบคุยกันแบบคุยกันนานหรือยังอะไรหรือยัง แล้วแบบมีอะไรกันหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาตอบว่า
อืม
เขาก็น้องผู้หญิงเขาก็คงกลัวแหละค่ะพี่ เขาก็เลยให้มาถามผู้ชาย แต่ว่าถ้าเกิดมันปฏิเสธแบบนี้คือมันคลุมเครือยังไงมันก็มีอยู่แล้วแหละค่ะ
วันนี้หนูอยากถามว่าอะไรคะ?
หนูอยากถามว่าถ้าหนูให้โอกาสเนี่ยค่ะ หนู หนู หนูเลือกที่จะให้โอกาสแหละค่ะพี่ แต่ว่าคือตอนนี้ตัวหนูเองอะ มัน มัน มันกลายเป็นคน เขาทำอะไรอะไรเงี้ย หนูก็แบบอยู่ไหนกับใคร
ระแวงหมด
ใช่ค่ะ
อืม เหนื่อยเนาะ <chuckles> คือ คือที่พี่ถามว่าเหนื่อยเนาะ เพราะว่าอย่างงี้มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวก็เป็นคนหนึ่งที่ให้โอกาสเขามาไม่ใช่น้อยนะ เมื่อกี้ที่ถามไปค่ะ
ค่ะ
มะ มะเหมี่ยวบอกว่า เฮ้ย ตอนนั้นเขานอกใจว่าจะไปกับคนเก่า อะไรอย่างเงี้ย แต่เขา หนูจับได้ก่อนก็เลยแบบว่าสามารถเคลียร์ได้ในวันเดียว
ค่ะ
พี่อะแอบไม่เชื่อว่าเคลียร์ได้จริงหรือ เพราะอย่างงี้ค่ะมะเหมี่ยว การเคลียร์กับคนแต่ละคนแต่ละคนมันไม่เท่า เขาไม่ได้รักเรามากพอจะหยุดหรือเปล่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ พอเราเคลียร์คนนั้นไปจบปั๊บ แต่ถ้าเกิดความรู้สึกของเขายังไม่ได้รู้สึกว่ารักมะเหมี่ยวมากจนไม่อยากทำให้มะเหมี่ยวเสียใจ เดี๋ยวมันก็จะมีความอยากเห็น อยากเห็นแก่ตัว แล้วก็ไปดึงคนอื่นเข้ามาอีก
ค่ะ
จนเกิดเหตุการณ์ครั้งที่สอง
ค่ะ
จนนี่เกิดเหตุการณ์ครั้งที่สาม หนูบอกว่าหนูจะให้โอกาสเขาดีไหม พี่ถามคำเดียว เขาขอโอกาสหนูหรือยัง
เขา เขาขอค่ะ เขาขอโอกาส
อืม
เขาขอว่า
เขาก็บอกว่าเขาอะ เขาจะไม่ เขาสัญญาว่าเขาจะไม่มีแบบเหตุการณ์แบบนี้อีก ถ้าเกิดมีอีกก็คือเขา เขาจะไม่ขอโอกาสจากหนูแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าการกระทำเขา เขาก็เปลี่ยนไปนะคะพี่เขาคือเขาก็จะรายงานเราตลอดเลยว่าอยู่ไหนทำอะไรเวลากลางคืนเลิกงานเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็จะแบบวิดีโอหากันคุยกันถือสายกันไว้ตลอดค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ เราเคยคุยกันไหมคะว่า คู่เรา เรามีอะไรขาดตกบกพร่องหรือ ถึงทำให้รู้สึกว่า เธอสามารถทำร้ายจิตใจฉันได้คำ ครั้งแล้วครั้งเล่าอะ คืออันนี้เราต้องคุยแบบ deep talk กันเลยนะ คือเรากำลังหาทางแก้ปัญหากัน
ใช่ค่ะพี่
อืม
หนูอะเคยถามเขาว่าแบบหนูหนูไปทำอะไรให้อะไรแบบเนี้ยเออ
เออไม่ใช่ประโยคเมื่อกี้ไม่เหมือนกัน <chuckles>
ไม่ <chuckles> ไม่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้จำเป็นต้องทำอะไรให้ค่ะ อย่างที่พี่บอกไง
ค่ะ
แค่เขาเห็นแก่ตัว เขาก็ทำอะไรก็ได้แล้ว
เออๆ
ไม่เกี่ยวกับว่าหนูไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่า
ค่ะ เพียงแต่แค่ว่าพี่อยากจะหาจุดร่วมในการแก้ปัญหาด้วยกัน เช่น เธอ เราจะได้คุยกันแบบที่ไม่ใช่คนคนหนึ่งตามจับ อีกคนหนึ่งก็หนี ๆ ๆ ไม่ให้เธอจับได้ แล้วอยู่อย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยไง แต่เพียงแต่แค่ว่า แค่เราไม่ได้รักกันมากพอที่จะหยุดที่กันและกัน เราไม่รักกันมากพอที่จะซื่อสัตย์
ค่ะ
ตัดกันตอนนี้เลย เธอจะได้ไม่ต้องเหนื่อยโกหก ฉันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเสียใจ เพื่อเราจะได้มาหาข้อยุติร่วมกัน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราจะได้มาดูกันว่าเราคุยกันแล้วนะ และเราอยากเดินหน้าต่อนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกครั้ง มะเหมี่ยวจะได้ตัดได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องมานั่งคลางแคลงใจกับอะไรอีก เพราะเราได้คุยกันมาแล้วอืม
หรือถ้าหากว่าตกลงแล้วว่า โอเค ขอโอกาสก็จะให้โอกาสละ
ค่ะ
แต่เนี้ยถ้ามะเหมี่ยวรู้สึกว่าแบบ แต่มันยัง <tsk> มันยังติดอยู่อะค่ะพี่ มันยังรู้สึก มันยัง มัน อืม มันยังระแวงอะค่ะ มันยังไม่ อันนั้นต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติค่ะมะเหมี่ยว เวลาที่คนคนหนึ่งนะ
อืม
คนคนหนึ่งซึ่งเรารักมาก เขาทำให้เราสูญเสียความไว้ใจ
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่มีวันที่หนูจะแบบว่ากลับมาแล้วแบบ
ใช่
เหมือนเดิมหรือชิลๆหรือไม่รู้สึกอะไรมันเป็นไปไม่ได้ อันนั้น อันนั้นเราก็ยังคาดหวังจะทำในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อยู่ แต่เนี้ยหลายคนชอบถามพี่อ้อยพี่ฉอดว่า
ค่ะ
แล้วหนูควรจะทำยังไงดีคะ หนูทำอะไรไม่ได้ค่ะ
<chuckles>
หนูทำได้แค่ให้โอกาสแล้วก็รอดู คนที่ต้องทำนะ คือเขา
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ต้องสร้างความไว้วางใจให้หนูกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่ามันต้อง
ค่ะ
ต้องทำอะไรขนาดไหน หรือมันต้องใช้เวลาขนาดไหน แต่เขาเป็นคนสร้างปัญหานะมะเหมี่ยว
อืม
เขาก็เลยต้องเป็นคนแก้ปัญหานั้นในตัวเขาเอง
ค่ะ
เราอะแค่ให้โอกาสพี่ว่าก็ทำเยอะแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาต้องอยู่ไกลกับหนูอีกนานแค่ไหนคะเนี่ย?
เออสำอย่างหน้าที่การงานเขาทางนู้นมันดีกว่าใช่ไหมคะพี่รายได้เขามันดีกว่าของหนูแต่ว่างานที่หนูทำอยู่ตอนเนี้ยมันก็มั่นคงระดับหนึ่งอะค่ะแต่ว่าทีเนี้ยตัวหนูเองอะก็ก็มีแผนที่แบบว่าจะย้ายจะย้ายจะย้ายตามเขาไปอยู่ที่นู่นอีกประมาณสักสามปีค่ะ
จ้ะ อา ค่ะ อืม
หนูก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าหนูหนูย้ายไปแล้วแบบหนูจะทิ้งงานตรงนี้ไปไปเริ่มต้นใหม่ตรงนู้นนะคะมันมันจะคุ้มกันไหมหนูหนูลังเลอยู่
<chuckles> ค่ะ แต่เอาจริงๆนะคะ
อืม
ถ้าโจทย์คือต้องไปอยู่ใกล้เท่านั้นเขาจะได้ไม่นอกใจอ่ะ อืม พี่ก็ว่ามันก็แอบอันตรายไปอีกแบบนึงเหมือนกัน
เพราะหนูเคยใกล้แล้ว เขาก็นอกใจอยู่ดี คือ
อันเนี้ยหนู หนูไม่สามารถจะนั่งเฝ้าเขาได้ตลอดเวลาหรอกมะเหมี่ยวถูกไหมคะ
เออ ใช่ค่ะ
ความรักมันถึงสำคัญไง
ใช่
ถ้าคนที่เขารักกันมากพอนะมะเหมี่ยว เราจะไม่ต้องรู้สึกขนาดนี้อะ ไม่ต้องนั่งเฝ้าอ่ะ
อืม อืม
ใช่ป่ะ ต่อให้นั่งเฝ้า ฉันต้องนั่งเฝ้าเธอตลอดเวลานะ
ใช่ๆ ๆ
คลาดสายตาเมื่อไหร่เธอก็นอกใจ อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความรักไง เพราะฉะนั้นถ้าถามพี่นะ
ไง
พี่ก็จะบอกว่า ถ้าต้องไกลก็ไกลกันไปเลย แล้วดูสิ ถ้าความไกล
ค่ะ
อืม
ทำให้เขานอกใจจะได้รู้ไงว่า อ๋อ สุดท้ายก็แค่คนไม่รักกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะ
วัด ๆ กันไปมะเหมี่ยว
นะ
ค่ะ
เอาใจช่วยแล้วกันนะคะ
นะ
เสียงอ่อยเลยลูก
<chuckles>
<chuckles>
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ร้อยแปดคำถามหัวใจ